กราบเรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษาที่เคารพทุกท่าน กระผมนายวิชคุณ ประสังติโย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเลา ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน และหัวข้อประเด็นท้าทายดังต่อไปนี้ ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาเลา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 51 หมู่ 5 ตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนจากระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยแยกระดับปฐมวัยจำนวน 43 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 113 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 72 คน รวมทั้งสิ้น 228 คน ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้นจำนวน 20 คน จัดการศึกษามีห้องเรียนทั้งหมด 11 ห้องเรียน ภายใต้การบริหารงานของนายวิชคุณ ประสังติโย คำขวัญโรงเรียน ตรงต่อเวลารู้หน้าที่มีความรับผิดชอบอยู่ในกรอบศีลธรรม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินชมพู ด้านที่ 1 ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนาที่ครอบคลุมตามนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ และความต้องการของผู้เรียนตามหลักสูตร จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องและทันสมัยกับความต้องการของผู้เรียนชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรให้มากที่สุด พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยสอนในโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนของครู มุ่งเน้นให้ครูได้พัฒนานวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ติดตามนิเทศประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC ในโรงเรียน มีการวิเคราะห์สภาพ ปัญหาอุปสรรค และหาแนวทางร่วมกันในการพัฒนาการเรียนรู้ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น การบริหารงานทั้ง 4 ด้าน เป็นไปด้วยความโปร่งใสตามระเบียบข้อบังคับ มีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนได้มีโอกาสมีความเสมอภาคทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีคุณธรรมจริยธรรมในตนเอง เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและอนาคตได้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารงาน 4 ฝ่าย คืองานวิชาการ งานบุคคล งานบริหารทั่วไป และงานบริหารการเงินพัสดุ มีการมอบหมายงานที่ชัดเจน ทำตามกฎระเบียบข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมให้ผู้เรียนให้เกิดทักษะอาชีพ มีการประชุมผู้ปกครอง และสร้างเครือข่ายทางการศึกษากับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการมอบทุนทางการศึกษา มีการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงและเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนาเครื่องมือนวัตกรรมทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมครูบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดประสิทธิภาพ ผลิตนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ปรับปรุงพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น โครงการเข้าค่ายคุณธรรม เข้าร่วมประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว 4 ดาว เป็นต้น พัฒนาด้านวิชาชีพตนเอง เช่น เข้ารับการฝึกอบรม ร่วมเป็นวิทยากร ให้กับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อเพิ่มทักษะการบริหารงาน ส่งเสริมครูบุคลากรให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามผล ประเมินผล และก็รายงานผล และนำผลที่ได้มาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาสถานศึกษาต่อไป จากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาทำให้ได้รับการยกย่องชมเชยจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆ ดังนี้ ผลงานที่ตนเองได้รับ เกียรติบัตรรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม จากเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน เกียรติบัตรเป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จากสพฐ เกียรติบัตรเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างสมรรถนะครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เกียรติบัตรได้รับการอบรมโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมประจำปี พ.ศ. 2565 เกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA เกียรติบัตรการเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพครูแกนนำโรงเรียนคุณธรรมสพท รางวัลที่ครูได้รับ นางสิริธร ปาประขำ ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับเหรียญทองประเภทม.1 ถึงม.3 นางสิริธร ปาประขำ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ นางประภาวรินทร์ หัตถศิลป์ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม จากเขตตรวจราชการที่ 12 นางปารณีพิบาลจอมมีได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยมจากเขตตรวจราชการที่ 12 นางกนกวรรณเกิดพระจีนได้รับรางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมจากเขตตรวจราชการที่ 12 นางสาวสุการดาบุปผาได้รับรางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับดีเยี่ยมจากเขตตรวจราชการที่ 12 นางสิริธร ปาประขำเป็นครูแกนนำที่เข้าร่วมรณรงค์ งดเหล้าเข้าพรรษาในกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า เข้าพรรษา รางวัลที่โรงเรียนได้รับ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น 2 ปีติดต่อกัน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขต 2 รางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข และรางวัลที่นักเรียนได้รับ นักเรียนทุกระดับชั้นได้รับเกียรติบัตรในกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าเข้าพรรษา จดหมายสื่อรัก ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา คือ กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนบ้านนาเรา เริ่มจากศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาที่ส่งผลต่อวิถีชีวิตของผู้เรียน ต้องเกิดการพัฒนาและเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสิ่งที่มีผลสำคัญยิ่งก็คือครู ต้องออกแบบ กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ ตนเองเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ วิธีการดำเนินการ จัดประชุมชี้แจงหาข้อสรุปถึงปัญหาแนวทางในการเป็นชุมชน แห่งการเรียนรู้ของครู สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เรียนรู้เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ของครูโรงเรียนบ้านนาเรา ทดลองใช้กลยุทธ์ที่ได้ ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมีวินัยที่ดีขึ้น โรงเรียนได้แนวทางการพัฒนาก็คือกลยุทธ์การบริหารจัดการหรือ PLC ของครูโรงเรียนบ้านนาเลา ขอบพระคุณครับ